ขึ้นน้ำเลยครับวันนี้ สุดยอดครับวันนี้ดำยิงกลางคืนวันนี้ ได้ลั่นปลาขึ้นเลยวันนี้สองคนเกษียณชายได้ดูผลงานครับวันนี้ ไซส์ใหญ่เลยครับ ครับ สุดยอดครับดูปลาบูตัวนี้ครับ ปลาบูตัวนี้โตมีสี่โล ยังไงครับ ยังไม่หมดครับยังเหลือลำเรืออีกหนึ่งพวง สุดยอดครับวันนี้ ได้หาบครับวันนี้ ดูเห็นด้านหลัง ได้แบกต้องได้แบกครับวันนี้
มีซีครับมีซี
สุดยอดครับ ไซส์ใหญ่ก็เอาอยู่ครับปืนลูกติดแบบไม่มีเงื่องแบบนี้ ปลาบูไซส์นี้ก็ยังอยู่เลยครับนี่ ปลาบูครับ ตัวนี้มีสี่โลได้นี่ ผมตามไปยิงหัวมันเลยครับนี่ ยังไงวันนี้
สุดยอดพอได้ทอดครับ สองคนไม่ค่อยมีเวลาครับ
หาเวลายาก
หาเวลายาก
ปืนแบบนี้เอาอยู่นะครับ
เอาอยู่ครับ ไม่เหลือ
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวขนของแล้วกลับบ้านแล้ว สุดยอดครับวันนี้
อืม เดี๋ยว อืม หันมาเออ ชัดอยู่ หันหน้ามาอืม